ชื่อโอนะคะ อยากทำตาสองชั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนตามันเล็ก แล้วก็มีปัญหาขนตาทิ่มลงแล้วเคืองตาด้วยค่ะ ก็เลยอยากให้ตาใหญ่ขึ้นแล้วก็ขนตางอนขึ้นนะคะ ไปตามในเพจคุณหมอตาเนาะเห็นว่ามีคนทำเยอะแล้วก็สวยค่ะ ก็เลยตามมาปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็คุณหมอก็น่ารัก แล้วก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ
น้องโอ๋เนี่ยปรึกษาหมอมาทางเพจนะคะว่ากังวลใจเรื่องตาชั้นเดียวแล้วก็อยากมีตาสองชั้นนะคะวันนี้ก็เลยเข้ามาปรึกษาหมอที่นี่แล้วก็อยากทำตาสองชั้นที่นี่นะคะก็สำหรับปัญหาน้องโอ๋นะคะก็คือถ้าชัดๆเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าตาของน้องโอ๋เนี่ยเล็กมากนะคะตาค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่มีชั้นเลยจริงๆพอไม่มีชั้นเลยจริงๆก็คือการแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะลำบากแล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือขนตาของน้องโอ๋เนี่ยมีปัญหาคือทิ่มลงหมอเนี่ย plan ว่าคืออยากทำเป็นตาสองชั้นแล้วก็มีการยกกล้ามเนื้อตานะคะเพื่อที่จะทำให้ชั้นตาของน้องโอ๋เนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็มีดวงตาเนี่ยที่ดูโตขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราน่าจะต้องมีการเปิดหัวตากันนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ตาเนี่ยดูหวานมากขึ้นกรีดตาเนี่ยที่เป็นแบบแผลสั้นนะคะซึ่งก็จะเป็นการล็อกชั้นตาจากข้างในแล้วก็มีการยกกล้ามเนื้อตาซ่อมกล้ามเนื้อตาที่อ่อนแรงเนี่ยให้ดีมากขึ้นนะคะพอเราซ่อมกล้ามเนื้อตาให้ทำงานได้มากขึ้นนะคะก็จะทำให้ชั้นตาของน้องโอ๋เนี่ยดูโตแล้วก็เห็นตาดำชัดๆเหมือนเราใส่บิ๊กอายก็คือจะเป็นเหมือนแบบแนวเกาหลีนะคะเราไม่จำเป็นต้องทำชั้นตาใหญ่จำลองว่าชั้นตาที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็น้องโอ๋บอกว่าชอบชั้นตาแบบไหนนะคะอันนี้เดี๋ยวหมอลองเป็นชั้นตาเล็กๆก่อนนะคะหลับตาลืมตาค่ะอันนี้จะเป็นชั้นตาที่แบบเล็กธรรมชาติแต่ว่าถ้าเราเปิดหัวตาไปด้วยก็จะสังเกตว่าตาก็จะดูโตขึ้นระดับหนึ่งอันนี้ก็คือจะเน้นเป็นธรรมชาติเลยอีกระดับหนึ่งนะลืมตาอันนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยโอเคไหมอันนี้ชอบประมาณไหน
ชอบแบบเป็นธรรมชาติอันแหลม
ชอบชั้นอันเล็กๆ